ข้อ 4 กันบ้างนะครับ 2 2 2ลบ3ลบ 2n 2n เราจะมาแยกกันนะครับ 2ยกกำลัง 2n ลบ3เขียนให้เป็น 2ยกกำลัง 2n คูณ2ลบ3ถ้าไม่แน่ใจก็คือถ้าไม่แน่ใจว่าแยกถูกหรือเปล่าก็คือให้ลองหดกลับไปนะครับ มันก็ได้2 2n บวกกับลบ3ถ้าเจอแบบนี้ครับคือเราต้องแยกได้แล้วก็หดได้ครับ บางข้อยากกว่าบางข้อง่ายกว่าเพราะมันเราต้องดูทีละข้อ คูณ2ยกกำลัง n 2ยกกำลัง n 2ยกกำลัง4 2 2ลบ 2n 4 2 3 2ลบ2 2ลบ 2n 2 3n 2พวกที่เป็นกำลัง n คือไว้ด้วยกันนี่ พวกยกกำลัง n นะครับ2ยกกำลัง 2n คือมันเป็นเศษเหมือนกันแล้วมันก็คูณกัน ก็คือบวก n หารตัวหารนี่ ตัวหารตัวนี้นะครับ ตามสูตรมันคือลบ2ยกกำลังลบ n มันสามารถเด้ง กลับขึ้นไปข้างบนแล้วกลายเป็นบวก n ได้ จากลบ n ก็คือเป็นบวก n จากบวก 3n ก็กลายเป็นลบ 3n ด้านบน n บวก n ลบ 3n ลบ2ลบ3บวก4ลบ3นี่ก็กลายเป็นลบ3นี่ครับ 2n กับ 2n ก็เป็น 3n เหลือ2ยกกำลัง n ลบ3นี่ ลบ3จากบวก4ก็เหลือแค่บวก1ก็ลบ6ก็กลายเป็น ลบ5ก็กลายเป็น2ยกกำลังลบ2ยกกำลังลบ5 2ยกกำลัง n 2ยกกำลัง5หรือ2ยกกำลัง n จะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้หรือจะเขียนแบบ 2 n ลบ5ตอบแบบนี้ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ